ค่ะพี่โอเกมวันนี้หนูจะมาอ่านไบเบิลนะคะ ทันใดฟาโรห์ก็เปลี่ยนใจฟาโรห์ไม่ยอมให้คนอิสราเอลไป จึงส่งกองทัพ ไปไล่ล่า คนอิสราเอลเดินทางมาจนถึงทะเลแดง ด้านหน้าคือทะเลด้านหลังกองทัพอียิปต์ คนอิสราเอลไม่รู้จะไปไหนดี พวกเขากลัวจนตัวสั่น พระเจ้าบอก โมซัน ยกไม้เท้าของ เขาขึ้น ไป แล้วพระเจ้าก็ ทำให้ทะเลแดงบอก น้ำแยกออกจากกัน คนอิสราเอลทั้งหมด จึงข้ามทะเลไป บนพื้นที่แห้งจนไม่มีน้ำ คนอิสราเอล อยู่ในถิ่นกัน มานานหลายปี พระเจ้า ส่งอาหารมื้อเช้าแบบพิเศษให้พวกเขา ทุกเช้า เรียกว่ามานา พวกเขาก็ เก็บกินง่ำ กันอร็ดอร่อย และพระเจ้า ก็ จะ ส่งอาหารมื้อเย็นให้พวกเขาเรียกว่านกคุม พวกเขาก็ เอาไป ทำกับข้าวกินกัน
อุ้ยรอดรอดรอดนี่พอปลาฉลามงับเราดึงหางมันไป แหมกลไกนี้ก็ขึ้นมาใหม่นี่น้องบีมเขาบอกว่าเขาจะปล่อยรถรัวๆมาปล่อยรถรัวๆ ปล่อยรัวๆ
เมเนมขึ้นเขาปีนยอดเขา
โอ้โหไปแล้วหนึ่งคัน โอ้โห
ลูกใหญ่ชื่อซีนาย
กี่คันแล้วเนี่ย
เพื่อเขาไปเจอพระเจ้า
ไปเร็วมากไป โอ้โห
โมโซ
นี่ปลาฉลามไม่งับเลยอ่ะเจอรถแบบนี้เข้าไป
ขึ้นไปอยู่บนเขานานมากจนคนอิสราเอล คิดว่าตาย ไปแล้วดังนั้นคนอิสราเอล จึงสร้างลูกวัวทองคำ ขึ้นมา กราบไว้บูชา
เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้บี
แต่โมเสสไม่ได้ตาย
เกิดฉุกเฉินเหรอ
เขาลง จากภูเขา
รถอยู่ตรงนั้นเอาขึ้นมาจอดลงจอดรถเลยครับ
ถือแผ่
ว้าวเฮลิคอปเตอร์มาแล้วเฮลิคอปเตอร์เตรียมมาแล้วอุ้ย
นหิน ที่เขียนหลัก
ขยับอย่างนั้นไม่ได้
กรดีๆ
เอาละครับตอนนี้เราจะทำการกู้ซากรถที่อยู่ตรงปลาฉลามขึ้นมาที่จอดรถโดยเฮลิคอปเตอร์นะครับ
พระเจ้า ของพระเจ้าลงมาด้วย สองแผ่น โมเสสโกรธเมื่อเห็นคนอิสราเอลกราบ
แล้ว
ไหว้วัวทองคำ
มาอีกแล้วครับมาอีกคันแล้วครับ
แทนพระเจ้า
เอาลงมาด้วยเหรออ๋อส่งให้แม่ส่งให้แม่นี่แม่บีมีหน้าที่เอารถขึ้นไปเก็บนะ
พระเจ้าบอกโมเสสตั้งใจ
บีเข้าไปเอารถตรงปลาฉลามมา
หิน ตั้งใจพิเศษมาก
โอ้ตอนนี้เรากู้ซากพอนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อนะครับ
ขึ้นมา เพื่อคนอิสราเอลจะได้มา เจอพระเจ้าที่นี่ โมเสนำ ประชา
ไปเลย
ชนไป
เฮลิคอปเตอร์ตอนนี้เสร็จหน้าที่แล้วนะครับ
ดินแดน ที่พระเจ้าสัญญาไว้จะยกให้ โมเสส
ทำไมครับ
ส่งชายกลุ่มคนหนึ่ง
เอาคันนั้นรถเบอร์เกอร์
สำรวจ
รถเบอร์เกอร์เนี่ยเล่นแบบนี้ได้แต่ถ้าลงรางอะ
จะดินแดน นั้นเป็นอย่างไร
ปล่อยมาเลย
ชายทั้งสองช่วยกันหาว่าองุ่น ใหญ่นอกมาทั้งคู่บอกดินแดน
ไปออกข้างหลังก็ได้ โอ้
อุดมสมบูรณ์
นี่รถแม่บีมาซื้อเบอร์เกอร์แล้ว
มากๆ ขอบคุณค่ะพี่โปเกม
ใช่หิว